และในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครทั้งหมด แล้วก็รีลิกกับ Lightcone ที่ควรจะใส่ให้กับตัวละครนั้นๆ รวมถึงทีมที่รวมถึงทีมที่ตัวละครนั้นๆควรจะอยู่ เอาละเราเริ่มกันเลยดีกว่า และตัวละครแรกของเราก็คือ Arlan Arlan นั้นเป็นตัวละครที่ยิ่ง เอช พี ของตัวเองต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งมันจะเพิ่ม damage สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์และด้วย skill การต่อสู้ของเขานั้น มันก็จะทำให้ เอช พี ของเขายิ่งลดลงเร็วขึ้นไปอีก เอาล่ะ เรามาดู Lightcone ที่เหมาะกับ Arlan กัน Arlan นั้นจะมี Lightcone ทั้งหมด สี่ แบบที่เหมาะกับเขาหนึ่งเลยคือ something irreplaceable ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแต่ว่าอันนี้แหละ มันจะทำให้ Arlan เพิ่ม attack ของตัวเองขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และเมื่อกำจัดศัตรูได้หรือโดนโจมตีแล้วก็จะทำให้ฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ของ attack ของผู้สวมใส่ทันที พร้อมทั้งสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จนกว่าจะจบ turn ถัดไปของตัวละครที่สวมใส่นั้น เป็นชิ้นที่ดีที่สุดของ Arlan เลยอันนี้ ต่อไปชิ้นที่ดีรองลงมาจากชิ้นนี้นะครับ ก็คือ Now Here to Run Now Here to Run นั้นจะบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ attack ของผู้สวมใส่ แล้วก็จะฟื้นฟูเมื่อกำจัดศัตรูได้บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของผู้สวมใส่นั่นเอง เอาไว้แค่เฉพาะรีเลือดอย่างเดียวแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไร ส่วนชิ้นต่อไปคือ A Secret Vault A Secret Vault นั้นจะบวก damage ที่สร้างขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ เอช พี ของเราต่ำกว่า เอช พี ของตัวที่เราโจมตีเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เอาล่ะ ต่อไปก็เป็น Mutual Demise เมื่อ เอช พี ของเราต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะบวก Critical สิบสองเปอร์เซ็นต์โดยรวมอันที่ดีที่สุดก็คือ Something Irreplaceable ครับผม เอาล่ะ เราจะมาดู relic ที่เราต้องใส่กันนะครับ relic ที่ผมจะใส่ก็คือ relic รีเลือดครับจำนวน สี่ ชิ้นนี้ ถามว่ามันดีอย่างไร มันดีตรงที่มันสามารถรีเลือดได้นั่นแหละครับ และก็สามารถช่วยลด damage ให้กับ Arlan ได้ และฟื้นฟูพลังงานอีก ห้า หน่วยนั่นเองครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นทีมที่ Arlan ควรจะอยู่ ในทีมที่ Arlan ควรจะอยู่นั้นควรจะประกอบด้วยมาสหรือไม่ก็เจพาดอยู่ในทีม เพราะตัวละครสองตัวนี้สามารถให้โล่กับ Arlan ได้ Arlan นั้นจำเป็นต้องมีโล่เพื่อนำมาทดแทนกับพลังชีวิตของตัวเองที่เสียไปครับ เพราะ skill ของ Arlan นั้นจะหักจากเปอร์เซ็นต์เลือดไม่ได้หักจากโล่ป้องกันที่ตัวเองได้รับ และมันยังสามารถทำให้ลดความเสี่ยงที่ Arlan นั้นจะถูกทำให้นอนกองกับพื้นเป็นคนแรกได้ เอาละตัวละครถัดไปก็จะเป็นตัวละคร Hook นั่นเอง ตัวละคร Hook นั้นเป็นตัวละครที่เน้นให้ศัตรูติดติดไฟเรื่อยๆทุก turn ซึ่ง Lightcone ที่เหมาะกับนางนั้น มันก็จะมีทั้งหมด สอง แบบ นั่นก็คือ Hook Walk Time Hook Walk Time นั้นทำให้ Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายที่ติดสถานะเผาไหม้หรือสถานะเสียเลือดเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์โดยเอฟเฟกต์นี้จะยังมีผลกับ damage ต่อเนื่องอีกด้วย เห็นไหมซึ่ง skill ของ Hook นั้นมันจะเผาทุก turn และมันจะบวกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้กับ damage ที่เผากับศัตรูปกติ Hook มันเผาประมาณสัก สามสิบสอง ตอนนี้ก็กลายเป็น สี่สิบแปด ละทุกๆ turn เลย เอาละต่อไปก็จะเป็น The Morris Welcome You หลังจากผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติปล่อย skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตายโจมตีศัตรูเป้าหมายแล้วผู้สวมใส่จะได้รับหนึ่ง stack จะบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็แค่บวก damage สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่มา stack ได้ไง เอาไว้ระยะยาวนี่เอาละเรามาดู relic กัน ส่วน relic นั้นเราจะใช้ตามนี้เลย เราจะเน้นไปที่เพิ่ม Attack ให้กับตัวของ Hook ทำให้ damage เผาไหม้นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนเรื่องในทีมที่ Hook ควรจะอยู่นะครับ ด้วยการที่ Hook นั้นมีค่า def ที่น้อยมากทำให้เราต้องใส่พวกนาตาชาเป็นตัวฟื้นฟู หรือไม่ก็พวกอนุรักษ์อย่างมาสเดพาร์สองตัวนี้อยู่ในทีมด้วย แต่โดยรวมมันก็อยู่กับที่ด่านนะครับว่าด่านนั้นแพ้ไฟแพ้อะไรเราก็ใช้ Hook เนี้ยเข้าไปร่วมวงได้โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างคาร่า ตัวละครของคาร่านั้นจำเป็นต้องโดนโจมตีก่อนถึงจะเกิดผลมากที่สุด โดยท่าไม้ตายของเขานั้นจะสามารถล่อให้ศัตรูโจมตีกับตัวเธอได้ เมื่อเธอถูกโจมตีสามารถติด mark ให้กับศัตรูที่โจมตีใส่เธอ แล้วก็สามารถโต้กลับได้นั่นเอง ในส่วนของ Lightcone นั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบนั่นก็คือ อย่างแรกเลย stack damage แล้วก็เอาไปใช้ระยะยาว นั่นก็คือ The Molest Welcome You ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เมื่อโจมตีปกติหรือปล่อย skill ต่อสู้หรือใช้ท่าไม้ตายแล้วก็จะได้รับ stack เพิ่มขึ้น สิบสอง หน่วย stack โจมตีนะเพิ่มขึ้น สิบสอง หน่วย ส่วนอีกชิ้นก็จะเป็น Something Irreplaceable ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่บวก Attack ให้กับผู้สวมใส่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และเมื่อกำจัดศัตรูหรือโดนโจมตีแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของผู้สวมใส่ทันที พร้อมทั้งสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ หน่วย ก็รวมเป็น สี่สิบแปด หน่วย แล้วก็สวนกลับไป จนกว่าจะจบ turn ของเรา ให้มองว่าผมว่าชิ้นนี้ดีสุด ส่วนชิ้นเนี้ยเอาไว้สำหรับด่านยาวๆ เช่นบอสแบบอื่นๆเลย ในส่วนของ relic เราจะใช้เซตนี้กันนะครับ เซตนี้จะเป็นเซตที่บวกเปอร์เซ็นต์ Attack ให้กับผู้สวมใส่ แล้วก็สมมติว่าคาร่าโดนโจมตีมาก็จะสวน damage ไปอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ใส่เป้าหมายครับทีนี้ผมมองว่าชิ้นนี้ผมมองว่าดีสุดละ เอาละครับ ต่อไปเป็นทีมที่คาร่านั้นควรจะอยู่ คาร่านั้นควรจะอยู่กับทีมที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิต หรือให้โล่กับตัวของคาร่าได้ เพราะคาร่าเป็นตัวที่สามารถยั่วยุศัตรูได้ทำให้คาร่านั้นต้องตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันถึงตอบโจทย์ในการที่ต้องอยู่กับทีมเดียวกันกับคาร่าครับ เอาละแล้วตัวละครสุดท้ายของสายทำลายล้างนั่นก็คือ <laughs> เอ็ม ซี ของเรานี่เอง Main Character ไม่ต้องพูดถึงอะไรมันมากหรอก ผมใช้ชิ้นนี้เลยทำลายล้าง Collapsing Sky บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage จากนั้น relic ผมก็ใช้เซตนี้เลยเหมือนกับคาร่าบวก damage เยอะๆ แล้วก็ตีเข้าไปจบครับ เอาล่ะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวละครล่าสังหารนะครับ ในตัวแรกของเรานั้นก็จะคือเซเล่นั่นเองครับ เอาละครับตัวละครอย่างเซเล่นั้นเป็นตัวละครที่ต้องทำให้ความเร็วของตัวเองนั้นสูงกว่าชาวบ้าน แล้วก็ต้องรีบสังหารศัตรูให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ได้ turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn นั่นเอง และในส่วนของ Lightcone ที่เหมาะกับเซเล่นั้นก็จะมีหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ In the Night ความสามารถของ In the Night คือทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์และเมื่อความเร็วเคลื่อนที่ของผู้สวมใส่มากกว่า หนึ่งร้อย ในทุกๆ สิบ หน่วย จะสามารถทำให้ damage ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ต่อ สิบ หน่วยนั้นๆได้ และทำให้ damage critical ของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ใน สี่สิบ หน่วยของนั้นๆได้ stack ได้ถึง หก ขั้น ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์และ damage ท่าไม้ตายก็เพิ่มได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และชิ้นนี้มันสามารถทำให้เซเล่สังหารศัตรูได้ง่ายๆเลยทันที ต่อไปก็จะเป็นไอเทม Swordplay เมื่อผู้สวมใส่โจมตีโดนศัตรูตัวเดียวกันหลายครั้ง แต่ละครั้งจะสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้ ห้า ครั้ง และ cone ชิ้นนี้เอาไว้สำหรับตีบอสโดยเฉพาะเลยครับ คือตีแค่เป้าเดี่ยวแล้วไม่ต้องเปลี่ยนไปเป้าอื่นเลยนะ ตีแค่เป้าเดี่ยว แล้วมันจะสามารถ stack damage เพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองเอาต่อไปก็จะเป็นส่วนของ relic นะครับ relic เราจะใช้กันเซตนี้เลย เน้นเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเซเล่แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเซเล่เยอะๆเพื่อให้เซเล่นั้นมี damage เพียงพอที่จะสามารถสังหารศัตรูได้แบบง่ายๆเลย ในส่วนที่เซเล่นั้นอยู่แล้วมันดีที่สุดก็คือ ทีมที่มีจินอยู่ที่สามารถให้เซเล่ออกท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นนาตาชาที่สามารถ heal ได้หรือไม่ก็มาร์สที่สามารถให้โล่กับเซเล่ได้ แล้วก็จะเป็นตัวของโบรเนียที่สามารถ buff damage ให้กับเซเล่เพื่อจะทำให้ damage ของเซเล่นั้นเยอะขึ้นไปอีกเอาละครับตัวละครถัดไปของเราก็จะเป็นดันเฮงนั่นเอง ด้วย skill การต่อสู้ที่ลดความเร็วของฝ่ายตรงข้ามได้เมื่อติด critical กับท่าไม้ตายที่ถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนลดความเร็วแล้วก็จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้อีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์และ Lightcone ที่เหมาะกับดันเฮงนั้นก็คือหนึ่งเลย In the Night ที่ใช้ Lightcone ชิ้นนี้คือจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับดันเฮงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวของ Only Silence Remain ตัวชิ้นนี้จะทำให้ critical เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์และ attack ของผู้สวมใส่เพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูน้อยกว่า สอง ตัว และถ้าไม่มี สอง อันนี้แล้วก็ใช้อันนี้แทนได้ครับ Arrow Lightcone ชิ้นนี้เมื่อเริ่มการต่อสู้ เราจะสามารถเพิ่มอัตรา critical ได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ในเวลา สาม turn นั่นเองครับ และในส่วนของ relic นั้นเราจะใช้กันเซตนี้ครับเน้นไปที่เพิ่ม damage กับความเร็วในการโจมตีนะครับ เอาล่ะต่อไปทีมที่ดันเฮงควรจะอยู่ ในส่วนของทีมที่ดันเฮงนั้นควรจะอยู่ก็จะมีก็จะมีเวลที่สามารถลดความเร็วได้ แล้วก็จะมีพวกที่ buff damage อย่างเช่นโบรเนีย หรือไม่ก็ตัวของจินหยู เพื่อทำให้ดันเฮงนั้นได้ปล่อยท่าไม้ตาย หรือให้เวลนั้นได้ปล่อยท่าไม้ตาย เพื่อว่าศัตรูได้นั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นตัวละครของหยางชิงครับ เป็นตัวละครที่ต้องเน้นใช้ skill การต่อสู้ก่อนที่จะใช้ skill อื่นๆครับ เพื่อทำให้ตัวเขาเองนั้นได้รับ Soul Steal ที่สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้หลังจากออกท่าอื่นๆครับ และต่อไปก็จะเป็น Lightcone ที่เหมาะกับหยางชิงครับหนึ่งเลยคือ Sleep Like the Dead Lightcone ชิ้นนี้จะทำให้ damage critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีหรือ skill ต่อสู้ของผู้สวมใส่ไม่เกิด critical แล้วก็ทำให้การเกิด critical นั้นเพิ่มขึ้นอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn ใช้ได้ทุก สาม turn ครับ คือเพิ่มอัตรา critical ให้กับหยางชิงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละ จากที่ปกติประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยทำให้มีโอกาสติด critical มากขึ้น แล้วก็ติดน้ำแข็งมากขึ้น และ relic ต่อไปก็คือ River Flow in Spring หลังจากเข้าสู่การต่อสู้จะทำให้ความเร็วของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์และสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์หลังจากผู้สวมใส่ได้รับ damage effect นี้จะไร้ผลและเอฟเฟกต์นี้จะฟื้นฟูเมื่อสิ้นสุด turn ถัดไป ที่เลือกชิ้นนี้เพราะว่ามันเพิ่มความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ มันทำให้หยางชิงสามารถออก action ได้มากขึ้นกว่าเดิม และในส่วนของ relic ก็จะเป็นเซตนี้เลยครับ เหมือนกับเซตของล่าสังหารคนอื่นๆเลย ในทีมที่หยางชิงอยู่แล้วก็จะดีที่สุดก็คือทีมที่มีประกอบด้วยเวลแอสตาแล้วก็ตัวของตินอยู่ เวลนั่นจะช่วยลดความเร็วในการออก action ของศัตรูแอสตาจะเพิ่มความเร็วในการออก action ของทีมเรา และก็ตินอยู่จะทำให้หยางชิงสามารถออกท่าไม้ตายได้เร็วขึ้น เอาล่ะตัวละครถัดไปของเราก็คือซูฉาง ซูฉางนั้นเป็นตัวละครที่ต้องเน้นใช้ skill การต่อสู้และท่าไม้ตายบ่อยมาก ด้วย skill ท่าไม้ตายของนางนั้นเมื่อใช้แล้วก็จะสามารถเร่งความเร็วในการ action ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก damage อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำให้นางสามารถออก action ได้บ่อยขึ้น และเมื่อใช้แล้วจะทำให้ได้รับความสามารถ Sword Stand ไว้ เป็น สอง ขั้น จากปกติแค่ใช้ skill ปกติใช้แค่ skill ธรรมดาแล้วมันจะเพิ่มแค่ หนึ่ง ขั้น และในหนึ่งขั้นนั้นมันจะมีโอกาสเกิดแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หลังจากการโจมตี แต่เมื่อใช้ skill ท่าไม้ตายแล้ว มันจะทำให้ sustain นั้นเกิด action สองครั้ง และมันก็จะสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่เราทำได้จากท่าไม้ตายก่อนหน้านี้ด้วย ในส่วนของ Lightcone นั้นผมแนะนำให้ใช้ Swordplay เพราะว่าตัวของซูฉานนั้นสามารถออก action ได้รัวมากทำให้สามารถ stack damage ของ Swordplay ได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าเกิดไม่มี Swordplay แล้วก็ผมแนะนำให้ใช้ชิ้นนี้เลยครับ Only Silence Remain ไอเทมชิ้นนี้จะเพิ่ม Attack สิบหกเปอร์เซ็นต์และถ้าเหลือ สอง ตัวหรือต่ำกว่าจะเพิ่ม อัตรา critical ให้ผู้สวมใส่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผม และส่วน relic ที่ผมจะใส่ก็คือเซตนี้เลยครับ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างทำให้สามารถเบรกศัตรูได้ง่ายขึ้น และในส่วนของทีมที่ซูฉานควรจะอยู่นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยโบรเนียแล้วก็ติงหยู จากนั้นก็จะใส่ตัวอะไรก็ได้เลยครับ ตามใจชอบเลย เน้น buff damage กับให้ท่าไม้ตายของซูฉานได้ใช้บ่อยขึ้นครับผมอ๋อแล้วเลยคลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะต่อกับคลิปหน้านะ อีกกี่สายเนี่ย อีก ห้า สายที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปต่อคลิปหน้านะ โอเค งั้นก่อนจากลาผมขอให้ทุกคนสุขภาพดีและแข็งแรงนะครับ อย่าหักโหมเล่นเกมนี้มากเกินไปนะมันดูดเวลาชีวิตมากเลย <laughs> เอาละฝากติดตามกด subscribe หรือติชมคลิปอย่างนี้ด้วย อ่ะโอเคครับจบแล้ว ลาก่อย